โอ้ดอกแก้ดิ
ไอ้ดอกแก
อันนี้แค่แค่ โอ้ยแค่แค่ม่วงแค่ม่วงนั่นมานี่ <coughs> นี่เป็นแค่ม่วงมั้ย
กระป๋อมนี่
ไม่ว่าน้องน้อง
กระป๋อมกระป๋อม กระป๋อม
ว่าอย่าเพจมันสัตว์สัตว์อย่าเพจมันสัตว์มันกัน อะต่อ
โอ้นี่สวน
นั่นคือข่าวข้าวข้าวข้าวเขาที่ดกแก นะข้าวที่ดกแก
เอาผู้ใดคือไปยืนอยู่นั่น
เอาผู้ใดผู้ใดไปรักรักเขาเลย รักเขาเลย
คุณคุณได้หนูคุณนี่ไหม
เอ้าผู้ใดนี่ มาจะใส่อี
เอาจานพานุสวัสดีครับ
กว่าดีว่า
ครับสวัสดี
อาจารย์
ดีอาจารย์
ครับ
ครับ
พนุโอ
ว่าดีโอ้ย้มา
ผม
ใช่
ใส่นี่
ยสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้า
เนาะครับ แต่งข้อบอกข้าวว่าแต่งข้อบอกข้าว
ตาย
โอ้แต่งข้าวข้าว
น้ำขึ้นน้ำขึ้นล้นครับแก
ครับ
มะพร้าวไหม
ข้าว
เอาพี่เบนเนแดงโอ้สวัสดีครับผมมาจากไหนครับ
เอาเหนียวแดงไม่อย่างเนี้ยแดง
สวัสดีค่ะเบนแหนแดงอุดรค่ะ
เขาแต่ง อ่า
อ้าว
welcome ค่ะ my farm
ดูครับ
โอ้เวลคำคนมามาจากไหนนี่
ดูครับ อันนี้ มาแต่งข้อบอกข้าวให้หมูหวา
อืม
โอ้แตงข้อข้าว
แต่งข้อบอกข้าวให้ให้มันออกหน่วยเร่งให้มันออก
ครับ
อ่า ให้มันติดลูกนะครับเขาแต่งแต่งข้อให้มันสะอาด
อืม
อ๋อ
ครับ
อาจารย์ครับเออ
เทคนิคครับ
พอดีเลยผมผมผมมีอันนี้ที่ถามอาจารย์นะ บางคนนี่มันไม่รู้ที่ก็ว่าบางคนว่า คือมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยอย่าไปแต่งอย่าไปหยังมัน
ครับ
ขนาดมันมันสิมีผลเฮ็ดให้มัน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 บ่บ่ออกลูกออกหยังนะมันเกี่ยวบ่ครับอาจารย์
ก็ มีมีส่วนนิดนึงแต่ว่าถ้ามันขึ้นมาจังซี่แล้วเราสามารถแต่งได้
บ่ อ๋อก็คือว่าถ้า <coughs> ถ้าเป็นกาบตายจังซี่เราดึงออกได้เลยแม่นบ่ครับ
แม่นดึงออกเพื่อที่ยังเพื่อที่จะจังนั้นมันออก
อ๋อ
อ่า มันแท่งเขาเอิ้นว่า
ครับ
มันแทงจันทน์เนาะ
อ่าแทงจันทร์
เฮาเฮาก็ซอยดึงให้มัน
ครับ
เวลาทำ
โอ
อืม
ให้มันดัง้แก๊กแก๊กแค่นี้คือ
งางบ่จานงางบ่
ครับ
งางออกกันเนาะ
งาง
งางงางงาง
บ่อันนี้บ่ท่านมี มีจันทร์อย่าไปงางมันอย่างงางซุมันมีจันทร์
โอ้ โอ
อ๋อ
ซุมันนี่ก็ดึงออก้
แต่ว่าอัน
เขาเลยแต่งคอแต่งคอให้สะอาด
ครับผม
โอ้ยงางออกกันมา
โอ้จังสีเป็นบ่
ครับ
ตีออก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 มันเห็นมันยังน้อย
แต่งคอ แต่งคอ
อืม
โบราณเขาเจ้าว่าบ่ให้ตัดงามันแต่ว่า
อืม
โอ้
อ่า เมื่อมันติดมันขึ้นโคนมาแล้วเราก็สามารถดึงออกได้
ครับ
มันต้องเผาเผาพันอย่างจัน
อันนี้เป็น
เขี่ย
อ่า น้ำหอม
อืม
น้ำหอม
บ้านแพ้วนะครับ
คนกี่บ้านแพ้แมันบ่ครับอาจารย์
นั่นครับ
โอ
พวกนี้ขึ้นมาจังซี่เขาดึงออกได้
้
เดือนละ เดือนเดือนละเทียแต่ว่าถ้ามันแตกอันนี้แล้วห้ามดึง
ครับห้ามดึงเล่นมันบ่ครับ
ครับถ้ามันบาดแล้วห้ามดึงเขาดึงเขา
บานยื
อื
ดึงเพื่อที่จะให้มัน
ม
มันดกเห็นว่ามันจะสิดก
บานนี่
อ
โอ
อันนี้เทคนิ
ื
้
คเทคนิคการแต่งข้อมะพร้าว
มอันนั้นนี่ อันนี้คือเคล็ดลับแมันบ่ครับอาจารย์เคล็ดลับเทคนิคในการเฮ็ดให้
แมนครับ ครับ
มันมันมันแทงจันเร็วไอ้ดกแม่นว่าแม่นบ่อ๋อ
แมน แมนแทงจันได้เร็วแล้วก็เอาเกลือใส่น้ำขาบมัน
โอ้
อ๋อเกลือ
เอาเกลือใส่
เกลือเม็ดแม่นบ่ครับอาจารย์
แมน แมนเกลือเม็ดบ้านเขานี่แหละ
ใส่น้ำกาบ
ครับ
ใส่กาบ
ใส่น้ำกาบ
ใส่หลายบ่อาจารย์ถามว่าใส่
กะกำกาบละกำ
อื
กะต้นถ้าต้นสองปีในใส่ประมาณกิโลนึง
ม
กาบละกำ
กาบละกำ
ครับกาบละกำมัน
ก็คือกาบเด็กหนึ่งกำ
แมนมันก็ช่วยในการไล่แมลง
สองกำ
อ
โอ
ครับ
ืม
การช่วยไล่แมลงมันพออันพวกด้วงมะพร้าวมันถือเกลือมันเค็มมันกินบ่ได้มันก็หนี
้ เกิด
แล้วก็ช่วยให้มะพร้าวน้ำหวาน
โอ
อืม
ก็สังเกตว่ามะพร้าวมันจะชอบดิน้เค็ม
น้ำไหลจวกจวกตัวสันถ้าเป็นจังสัน
แมนครับ
มันจะพึงได้ยินเลยเนาะ
ครับ
อืม
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่โอ้ยผมกำลังห่วยนี่ว่าใส่ใส่
อล็อก
แม่น
เกลือไหม
ครับ
เป็นความรู้
อล็อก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 ชอบน้ำชอบชอบกินน้ำ
ใส่เกลือ ครับ
แม่นมักยกสดครับผมมักยกสด
สด
โอ้ยเนาะ
น้ำ เขาต้องแต่งข้อมันลง
เราก็มา
ครับโอ
พอมันขึ้นมากเขาแต่งข้อเอาพวกกาบออก
้ จังสิตัดออกเลยว่า
ครับแม่ครับ
อันนี้คนยังอาจารย์คนยังนี่
ติออกเลย
ขนไม้บักพร้าว ขนไม้บักพร้าว
เฮ้ยจะเสียหนวดบ่
ว่าข่อยสิทูหนวดให้เจ้าแล้วทูหนวด
เลือกใจใจ
คนคนก็ยาวคนยาวเนี่ยแต่คน
โอ
เอ้้ย
ย ผมเพิ่งรู้ว่าโอ้การ
นี่ครับ
เฮาเฮาสามารถแต่งข้อมันได้นำเนาะบ่แม่นว่ามันแต่งบ่ได้แม่นบ่
ครับแต่งข้อครับต้องแต่ง
นี่มอนเบอร์รี่
ต้องแต่งข้อมันสะอาด
อ
ว่ามันจิมันเคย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 
ืมครับผมอาจารย์
แม่นอย่างนี้นะเขาดึงลงมาเลย
มันเคยทูหาโชคแน่นี่
ครับเออถูได้เลขบ่นะ
อ๋อ
โอ้
สามตัวตรงนี่นี่
แปดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้
พุ่นน่ะ
มันจะมีมาอาจารย์ พันคูณพันสิว่า
พันคูณพัน กันบ่ออกว่าตัดต้นมะพร้าวถิ่มเนี่ย
เออแดงจึงครึ่งแดงจึงครึ่ง
อย่างนี้คือ
แดงจึงครึ่งเลยมาเบิ้งมาเบิ้ง
ครับโอ้ได้ละได้ละ
แดงจึงครึ่งแดงจึงครึ่งเลยนี่
ได้ละ
มันแม่นบ่ล่ะ
ได้ละได้ละได้ตัว
แดงจึงครึ่ง
เจ้าอย่าไปตัวพี่ตัวน้องอะไรพี่น้ำแข็งมันอีหลีบ่
ได้ละ โอ้บาวน้ำแข็งห้าบาท
แดงจึงครึ่งเป็นโตเนี่ย
ใส่ใส่ใส่
เจ้าว่ายังของหัน
ห้าห้าโอ้นี่นี่นี่มาเลขห้านี่
อืม
ห้า
อืม
หนึ่งห้า
หนึ่งฮะ
เออ
โอ้ยผมยัน
จัง ว่าจังบ่
จัง
จังได้นี่
หายนี่
หายดีเลย
หา
หนึ่งห้า
หนึ่งฮะ
หนึ่งห้าแต่ผม
หนึ่งห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ข่อยข่อยโทษเขาเขาอ่านเขาอ่านบ่
ไม่
เขาเขาอ่านจะมืออ่านเนี่ย
เอ้าข่าวก็บ่มี
เอา
ตรงนี้คนเกี่ยวเต้า
ไหน
สลิงปิงนะครับสาววันนี้
นี่มอนเบอร์รี่
สาวแผ่ท้องมาหากินบักสมมัน
จังไหนมาไหนนี่ มาอย่างอย่างเนี่ยน่วยอย่างเนี่ย
เอาอยากมาหาผู้บ่าวก็เลยมา
ก็รวยดีต้อง
โอ้ยมามา อ่าสามขอมาหาผู้เบาคนนะ
เออ
มาหาผู้เบาคนนะ
มันมีจักคนผู้บ่าวแถวนี่
ว่าได้ไหนอีก
โอ้ยตายตาย
ก็เลยบ่ได้จ้อย
น่วยน่วยอย่างนี้
ตะลิงปิงจ้ะ
สลิสลิงปิง
ตะลิงปิงสิคะเนี่ยมาขโมยของพี่วาวาอยากกินบักสมสันเดวา
อืม โอ้ยแสดงแพ้ท้องได้นี่
บ่ละเนาะแพ้ผู้ชาย
โอ้ยเว้าเป็นตา อ่อนซ้อนดิ
สดแต่ว่างเจ้า